อร่อยไหม
โทรมา
อร่อยข้าวเหนียวด้วยลูกข้าวเหนียวด้วย
ก็ บอก แต่ก็จบ
หยิบข้าวเหนียวกินด้วยนั่นแหละเออแม
เราไม่เคยมีอะไรได้ตลอด เขาบอกผู้หญิงเป็นคนจับค่ะ
ม อืมเก่งด้วยเก่ง
อ่าผู้หญิงค่ะ
เก่งลูกเก่ง
ผ่านแล้วทีนี้ เขาพูดแค่นั้นนะคะเขาพูดความจริง
อืม อามอามก่อนอาม
ยิ่งผู้หญิงที่ว่า หญิงไม่เคยเห็นนะ
อามหมูด้วยลูกอามหมูด้วยหมู
อืมนี่นะครับ
อาม
อาทีนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยมีรายงานบอกว่าเนี่ยทางต้นสังกัดของฝ่ายชายเนี่ยได้มีการตั้งกรรมการสอบและสั่งจำขังศิษย์เอกคนดังกล่าวนะฮะเป็นเวลา
กินหมูด้วยลูก เก่งมากลูก เก่ง
สี่สิบห้าวัน
ตาตา
นะฮะ
อ่า
อันนี้ก็คือเขาบอกเป็นกลุ่มไลน์ในค่ายทหารนะฮะเขาบอกว่าเนี่ย
อ่ะ ข้าวเหนียวหยิบไปลูกหยิบข้าวเหนียวเอา
จะต้อง
หยิบข้าวเหนียวเนาะ
ดำเนินการทางวินัยนะครับสอบสวนข้อเท็จจริงสอบส่วนวินัยร้ายแรง
นั่นแหละลูกหยิบเข้าปากเลยเก ง เก่งลูกเก่งหยิบเลยลูกหยิบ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 
อันนี้เรื่องวินัยก็ว่ากันไป แต่ว่าเรื่องของคดีอาญา
กินน้ำหมูเหรอ
ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจแล้วนะครับ
กินน้ำหมูเหรอลูก อืมเอ๊ะอืมเช็ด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 ด้วย
นะฮะ มันก็มีความผิดอยู่แล้ว เรื่องของการลงคลิปลามกในระบบ
เนี่ย ข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
โซเชียลคอมพิวเตอร์ก็ผิดพรบคอม
ข้าวเหนียวก่อน อืม ข้าวเหนียวด้วยลูกข้าวเหนียวด้วย
ถึงแม้ว่าจะลง
ข้าวเหนียวด้วยลูกไหนลองกินดิข้าวเหนียว
กี่ นาทีลง ไม่กี่นาที มันก็ผิดอ่ะ เพราะมันมีพอลงเสร็จปุ๊บคนอื่นเขาก็ดูดคลิปแล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อได้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
เอามาต่อที่เรื่องนี้นะครับเป็น เรื่องการทะเลาะกันระหว่างสองสามีภรรยาเรื่องในครอบครัวนะครับสาววัยยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยหายตัวไปอย่างปริศนาหลังจากทะเลาะกับสามีบนรถ
อืม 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 ข้าวเหนียวเข้าปากเลยลูกเข้าปากเก่งเก่งลูกเข้าปากเลยเข้าปากเลย
แล้วเธอก็ลงจากรถไป หายตัวไป นะครับเนี่ยหลายวันแล้วตอนนี้ญาติญาติตามหาก็ไม่เจอ
กิน อ้ามโอ้ยเก่งลูกเก่ง
ส่วนสามีบอกว่าทะเลาะกันอ่ยู่เรื่อยว่าอย่างนั้นมีบางครั้งที่ทำร้ายร่างกายภรรยา
เก ง กินเยอะๆลูกกินเยอะๆเช้าๆเนาะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังไม่ทราบว่าทำไมภรรยาถึงไม่กลับมามีการโพสต์นะฮะติดตามคนหาย
เช้าๆกินเยอะๆอืม อ้าม
บอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่สื่อโซเชียลในการตามหาเพื่อน
อืม
ตอนนี้ติดต่อเพื่อนไม่ได้มากกว่า
อือหื
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
อเก่งจังเลยเก่งจังเลยกินหมูย่างด้วยโอ้ยเก่งจังเลยกินข้าวเหนียวด้วยกินข้าวเหนียวด้วยลูก
เนื่องจากวันเสาร์ที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์มีการนัดเจอวันเกิดแฟนเพื่อน ที่ร้านอาหารย่านเลียบด่วนรามอินทรา
เออกินข้าวเหนียวด้วยกินข้าวเหนียวด้วย
หลังจาก กิน
อ้ามเก่งโอ
รถก้ลับบ้านที่จังหวัดนนทบุรี
ยเก่งมากเลยลูกข้าวเหนียว
และก็ระหว่างขับรถกลับบ้านมีเรื่องทะเลาะกันแล้วเพื่อนลงจากรถซึ่งเป็นซอยที่
เก่งมากเลยลูก อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
ผ่านตั้งแต่วันที่สิบแปด
ไหนบอกตาที่อร่อยเปล่า
กุมภาพันธ์
อร่อย
ตีสอง
<laughs> ยิ้ม
อาจจะเกิดอันตรายกับเพื่อนเพราะ